สวัสดีครับท่าน ผู้ชมที่เคารพ วันนี้พาท่านผู้ชม มาชม ทุเรียนดินทุ่งนานะครับ ก็ทุ่งนาดีนะครับ อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับก็ ปีนี้ก็ให้ผลผลิตเป็นปีแรกนะครับ เดือนนี้เดือนมิถุนายนนะครับ 2565 ก็หลังจากที่ ได้นำ ข้อมูลเกี่ยวกับทุเรียนดินทุ่งนานะครับ มาให้ท่านผู้ชม ที่ต้องการจะปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็ ยัง คิดว่าจะปลูกได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นที่ยืนยัน และก็คิดว่าน่าจะ ประสบผลสำเร็จแล้วนะครับสำหรับการเกิดและก็การ เกิดแล้วก็อยู่รอดแล้วก็สามารถที่จะ ให้ผลผลิตได้นะครับ ก็จะ ให้ท่านได้ชมลูกนะครับ ปีนี้ก็ไว้1ลูกก่อนนะครับ ปีแรกนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณสัก 4 กิโลน่าจะได้แล้วนะครับ เป็นทุเรียนลูกแรกของอำเภอสนมนะครับ ก็ เพิ่งมีต้นเดียวนะครับ ที่ปลูกเอาไว้ ตอนนี้ก็ประมาณ ย่างปีที่6นะครับ ซึ่ง ก็ยังอยู่ในช่วงการทดลองนะครับ ยังอยู่ในช่วงการทดลอง ครับ ถ้ามีหลายต้นก็จะทดลองในหลายรูปแบบนะครับ อันนี้ก็ มีต้นเดียวอยู่ก็ ยัง ได้มา1ลูกนะครับ ปีหน้าน่าจะออกลูก เยอะนะครับสำหรับ ทุเรียนดินทุ่งนา ซึ่งก็ สามารถที่จะทำการปลูกได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็อาศัย ประสบการณ์ แล้วก็ การ วิเคราะห์นะครับ การสังเกตนะครับ ว่าทุเรียนเขาชอบอะไรนะครับ แล้วก็ มี แมลงมีเชื้อราเข้ามานะครับ จะมีวิธีการอย่างไรนะครับ ก็ ลองพลิกแปลงดูนะครับ ซึ่งก็ ที่สวนนี้ก็ยังไม่เป็นปัญหา เพราะว่า ยังไม่เจอปัญหามากนักนะครับ ก็มีการให้น้ำตามปกติ แล้วก็มีให้ปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ แล้วก็มีให้ไตรโคเดอร์มานะครับ เขา ก็สวยงามนะครับ แล้วก็ให้ผลผลิตนะครับ ก็รอลุ้นปีหน้าว่าเขาจะให้ผลผลิต ได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ขยายเพิ่มเติมนะครับ ขยายเพิ่มเติมไป หลายต้นแล้วนะครับซึ่งก็ประมาณ100ต้นแล้วก็เตรียมที่จะขยาย ต่ออีกนะครับเพื่อ ลองผิดลองถูกแล้วก็ ลองดูว่าทุเรียนดินทุ่งนาจะ ประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับก็ นำมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับท้ายที่สุดนี้ขอให้ท่านผู้ฟังมีความสุขนะครับสวัสดีครับ